แล้วจริงๆ ผมเป็นคนเดียวที่ใส่สีดำด้วย
ลีเบอร์นะครับขออนุญาต เรียนเชิญคุณสิรินศรีอรไพบูลย์ผู้บริการฝ่ายขายและการตลาด
ก็ เหมือนเขานัดกันมาแล้วก็ไม่ได้บอกผมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าทุกคนที่ยืนอยู่ข้างบนนั้นก็อย่างที่บอกปังจริงๆครับผมว่า
กลุ่มบริษัทบิวตี้เจมส์ครับ ขึ้นมอบของที่ระลึกจาก ฟิ ลิปลีเบ
everybody standing up there is very talented
อร์นะครับให้กับคุณดิวครับ
คือผมเป็นเกียรติมากเลยที่ได้ไปยืนอยู่ข้างบนนั้นกับทุกคนนะผม
นะคะจริงๆคือเรามาร่วมงาน Kazz ปีนี้เป็นปีแรกไหมอะคะ
นี่เป็นปีแรกครับผมใช่ครับ
เป็นปีแรกเราขึ้นเวทีรับรางวัลเลย
ยินดีด้วยนะครับ
โอ้ผมรู้สึกโชคดีมากครับผม
อ่าฮะ แล้วงั้นถามถึงก่อนเลยว่า ปีนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอไบเบิ้ลในบทบาทอะไรอีกบ้าง
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณสิรินด้วยครับ
ยังไม่กล้าที่จะรับปากว่าปีนี้แต่ว่าเร็วๆนี้ครับผม ว่าเราจะได้เจอผมนะครับผม
และแสดงความยินดีกับน้องนิวอีกครั้ง
ในโปรเจกต์ใหม่ 4 minutes ครับผม
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
อย่างที่เพิ่งบอกข้างบนนะครับว่าเรากำลัง
เอาละฮะทุกคนครับเราผ่านไปหนึ่งช่วงกับการมอบรางวัลแล้วนะฮะ
work บท เพิ่ง work บทเสร็จครับผมแล้วก็ คือบทมันดีมากเลยครับผม
ตอนนี้เราจะมาพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะฮะ
แล้วคือตื่นเต้นนะอยากให้ทุกๆคนได้ดูเร็วๆนี้ครับผม
เราจะให้ทุกท่านไปลุยกับสาวๆนะฮะสดใส
แล้วด้วยความแบบว่า
colorful นะฮะทุกคนครับไปพบกับพวกเธอเลยครับ
ถึงเรื่องตัวละครเรื่องอะไรพวกนี้อะค่ะ
โทษ
มิส
เรื่องตัวละคร
ครับ
ซุปครับ
เรื่องอะไรพวกนี้
อ๋ออันนี้เล่าไม่ได้ <laughs> อันนี้ผมเล่าแค่ได้ว่าผมจะเล่นตัวละครในเรื่องนี้ สักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับผม
เราเป็นบทนำอยู่แล้ว
ต้องเป็นบทนำอยู่แล้วใช่ครับผมครับผม
มันมีความแบบว่า มันมีความแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรยังไงไหม
โอ้ทุกอย่างต้องเป็นเซอร์ไพรส์เพราะผมไม่บอกอะไรสักอย่างตอนนี้ครับผม
แล้วเราอะค่ะด้วยความที่แบบทำงานกับหมอแซมเนาะเป็นยังไงบ้างคะได้ไปเวิร์กช็อปไปทำอะไรเป็นยังไงกับหมอแซมบ้าง
ครับผม อย่างที่บอกคือตอนนี้เป็นแค่ช่วงประชุมครับผมก็ได้คุยกับคุณหมอแซมบ้างแต่ว่าก็คือมันเป็นในเรื่องของบททั้งหมดเลยครับแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเวิร์กช็อปครับผม
แสดงว่าคือคุยกันอยู่ในขั้นตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงยังไงปีนี้
ใช่ครับผม ปีนี้จะเริ่มถ่ายทำครับผม
อ่าฮะแล้วอย่างอื่นล่ะคะมีเรื่องอื่นอีกไหม
อ๋อใช่ครับผมแมนสวงครับผมหนังที่มาจากค่ายเรานะผมไม่ทราบว่าทุกๆวันนี้ได้ดู teaser หรือเปล่าผม teaser ที่อยู่ใน YouTube ตอนนี้แล้วก็โปสเตอร์ที่เราจะไปยื่นไปโปรโมทที่ Cannes Film Festival นะครับผมก็จะไป <laughs> แมนสวงจะไป เมืองคานนะผม
อย่างนี้เนี่ยเวลามาเอาโฟเข้าไปแล้วสัมภาษณ์ถึงแมนสวงเนี่ยเขาจะต้องจีบให้ดูไบเบิ้ลจีบเป็นไหม
<laughs> จีบอกว่าถ้าลำใช่ไหมบอกว่า ไม่สวยเท่าพี่โปแต่ว่าก็ประมาณนี้ครับ
แล้วโฟเขาไม่ไปชวนจีบไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
แต่เขาชอบให้เขาชอบจีบโชว์นะเขาไม่ชวนเราจีบบ้างเหรอ
อ๋อ เขาก็ต้องโชว์เดี๋ยวเพราะว่าเขาฝึกมาเยอะเขาบอกว่าเขาโชว์เพราะว่าเขาแบบว่าต้องดัดมือขนาดไหนครับผมเขาฝึกมาเยอะ
อ่าฮะแต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้ชวนเราแต่ว่าเราก็สามารถจีบได้
<laughs> maybe <laughs> ครับผม
เอาไม่มีไม่มี นอกจากนี้ค่ะกับงานที่เราเตรียมรอไว้เนี่ยมันมีอะไรที่เราอยากทำบ้างอีกไหมคะไบเบิ้ล
อยากทำอะไรบ้างตอนนี้ผมได้ทำทุกอย่างที่ผมอยากทำครับผม ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับผม
ก่อนหน้านี้เคยเห็นไปถ่ายแบบที่ต่างประเทศมาด้วย
ครับผม
เป็นไงบ้างคะเล่าหน่อย
ก็ได้ไปถ่าย ไปร่วมงานกับ Ralph Lauren นะครับผมใน Polo Red คือเป็นน้ำหอมของเขาก็เป็นโปรเจกต์ที่สนุกมากเลย แล้วก็ท้าทายมาก เพราะว่าเราไปแค่ 5 วัน แล้วผมก็ต้อง ดีลกับการที่jet lag อะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็คือไปลงเครื่องแล้วก็ทำงานเลยครับผมก็เป็นอะไรที่สนุกมากครับผม
ได้ไปเที่ยวด้วยไหมอะ5 วัน
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับผมถ่ายงานเสร็จกลับบ้านเลยครับผม
แซวหน่อยสิเมื่อวานงานเนี้ยเมื่อวานเนาะเมื่อวานมีงานใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผมก็จริง ๆ แล้วทางทีมเขาแจ้งมาว่าไม่น่าจะทันแต่ว่าผมบอกว่าเราต้องพยายามเนาะเราต้องสู้ <laughs> ผมก็เลยแบบลุ้นดูว่าจะทันไม่ทันก็สุดท้ายก็ไม่ทันนะผม แต่ไม่เป็นไรผมก็โทรหาเจฟกับบาร์โค้ดแล้ว แล้วก็บอกว่าโชคดี safe flight กันครับผม
ถามถึงนิดนึงเรามีแมวตัวใหม่มา
ใช่ครับผม
ยังไงบ้างคะแมวตัวนี้
แมวตัวใหม่เป็นAmerican Curl นะผมเป็นพันธุ์ American Curl ตัวสีขาว ชื่อโอคามิครับผม
ที่มาที่ไปยังไงบ้างคะไบเบิ้ล
ก็ผมเห็นว่าแมวตัวล่าสุดก่อนตัวนี้นะผมก็ชื่ออาคุมะมันดูเงาเงาๆเพราะว่าเกรย์ซึ่งเป็นแมวตัวแรก เขาค่อนข้างแก่แล้วนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยเล่นกับน้องเท่าไหร่ก็เลยบอกว่าหาน้องที่แบบอายุใกล้เคียงกัน มันจะได้แบบเล่นกันนะผมสนิทกันครับผม
ตอนนี้เรามีกี่ตัวแล้วคะ
มีสามตัวครับผม
เรายังมีเวลาเล่นกับแมวอยู่ไหม
ก็พยายามบริหารเวลาให้ดีๆครับผม แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ยุ่งอยู่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เลยได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยพรีเซนเตอร์อาหารแมว
ครับผมใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะการทำงานตรงนี้
รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยครับผมเพราะว่าเราได้ทำงานร่วมกับแบรนด์ที่ดีอย่างคานิว่าผมแล้วเขาก็ สร้าง อาหารแมวที่มีโซเดียมต่ำเพื่อสุขภาพของแมวผมก็รู้สึกว่าเขาแคร์จริง ๆ แล้วก็ เป็นคนที่ผมเป็นคนที่บอกว่าในฐานะคนเลี้ยงสัตว์ผมรู้สึกว่า ดีมากเลยครับผม
เราได้ไปเจอพรีเซนเตอร์เขาหรือยังคะพี่เอลกับพี่ลัว ได้ไปเจอน้องแมวพรีเซนเตอร์เขาหรือยัง
อ๋อยังครับผมยังไม่ได้เจอผม ตอนไปถ่ายนี่คือเขาเป็น die-cut แล้วก็มา insert ครับผม